นางมาไหนเอามาให้พี่ทำ โอ้ย
ประธานบริษัท
เดี๋ยวนะ
คุณครับออกครับ
นี่มันร่างผมต่างหาก ไปเอาน้ำมาให้หน่อยสิ
ไม่เป็นไรต้องบอกว่าอายุที่นั่นบอกว่านี่คือคนรับใช้แล้วเป็นไทยบอกว่าจริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท โอเคไหม นี่คือคนรับใช้
จริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท
ตื่น
ตกปลาในคลองไหม นี่ตกปลาในคลองไหม
ชื่อน้องชื่ออุ่น
อุ่น อุ่นกับลิน
พี่เดินนั้น
เดี๋ยวให้ดูโปสเตอร์เดี๋ยวที่ถ่ายเมื่อวาน
ใช่ แต่น้อง
ก็เล่นเป็นอยู่แล้วอะ เมื่อวานความหวังของหมู่บ้านมาด้วย
ฟ้า
ฟ้า ไออุ่นนี่เข้าไปกอดเลย
คิมิโนโตะ
ไปกอดเด็กน้อง
ปืนฉีดไม้
แล้วแจกของเล่นแจกของเล่นแล้วก็ต้องทำแบบนี้ด้วยดิพี่นัทแจกของเล่นจ้าเหมือนกันด้วย
จริงเหรอ
ใครเอาของเล่นไปแล้วขึ้น ใครเอาของเล่นอย่า
อันนี้ของในห้องพี่นัทอันนี้ของพี่นัทของพี่นัทมันขโมยมาจากในห้อง
ขึ้นศาลไหมคะขึ้นศาลไหมคะ
ขึ้นค่ะจับขึ้นศาลเลยค่ะคุณตำรวจ
ไป พา
ขึ้นศาลขึ้นศาลไม่ขึ้นศาล
โอ้ย
คุณเชิญมายืนที่ นี่มันไปยืนดีๆก่อน
ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
นี่
มาขึ้นศาลเอาหนีหนีหนี
แล้วก็ตามมันหมดแล้ว
เอาโอเค
ใครเคยเล่นตำรวจจับโจรมั่ง
เล่น
เอานี้เลย
เราได้ของ ได้ของมาแล้ว ของผู้ร้าย เราไป DNA ก่อนดีกว่าค่ะออกค่ะ
ไปตรวจ DNA
คุณนั่นแหละออกนี่สาม
ตรวจ DNA ในตุ๊กตา
มัน
ไม่มันตรวจได้มันเป็นลายมือติดได้ด้วย เออติดเสื้อผ้าได้ด้วย
ตรวจ DNA ในตุ๊กตา
ก็นอนเล่นเป็น เป็นไทยดูนี่เป็นไทย ดูนี่เป็นไทยคุณ ของคนร้ายไป DNA มาแล้ว เป็นไทยดูนี่ เป็นไทย เป็นไทย เป็นไทยดูนี่ เป็นไทยดูนี่
บำบัดแขน
วิชาพละ
กล้ามเนื้อเป่งตัว
รองเท้าแขนเล่นได้ ไปรับอุ่นกัน ตำรวจมาใช่ด้วยยัง ไอ้เพลงนั้นยังไงแล้วที่มันเป็นแบบเพลงรถตำรวจนั้น ไม่ใช่รถพยาบาล ไอ้ที่แบบ
เสียงไซเรนน่ะเหรอ ที่ว่าเขาไอ้นั้น
มาหยุด มาจะไปไทยเป็นคนพาไปมั่งเลยไหมครับ จะได้รู้ว่าคุณเดิน เข้าไหมพาไปส่ง ไปส่งหน้าบ้านเรา เข้าทางกันดีกว่า ลินเข้าไหม ไปรับลินก่อนไปรับลินเหรอ เอ้ยอย่าเล่นกันดิทำไมเดี๋ยวไม่ให้ขับเองทำไมเอา เล่นลินนะส่งไหนวะนี่ลินมา เดี๋ยวพาไปส่งหน้าบ้านเรียกกลับมาดิวะ ว่าอะไรแล้วจับเองก็ได้คนใหม่เป็นลูกค้าด้วยโอเค เราเป็นใครพาไปส่ง เอ็นได้ออก รับไปออกโอเคส่งไป เลย เอาลิ้นออกเลย ไอ้คนอยากเราเป็นคนขับมั่งไม่แต่เราเป็นคนขับเอง เราอยากเป็นคนขับมั่งอ่ะเอาไป
โชเฟอร์
อิงกลับเอง อิงเอาให้อุ่นขับรอบนี้ อ่ะขับเกินสองคนเพราะว่าเสื้อสีฟ้าก็ต้องขับพร้อมสองคน วันนี้มาเสื้อสีฟ้ากันหมดเลย ทำไม
ทั้งที่วันพุธ
เนี่ยอุ่น ทำไมวันนี้มาเสื้อสีฟ้าเลยแล้วก็อุ่นก็สี อุ่นอุ่นจะมีเป็นอุ่นอุ่น ทำไม จังอ่ะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนแล้วอุ้มอุ้มให้ใจจุ้มจุ้มให้มีใคร
ขึ้นแล้วหมุน ไม่มีแฟนแล้ว การจะเลย ให้
คนที่ไม่
ได้
ยังไม่ ได้ จำไม่ได้แล้วทำไมมันเบาขึ้นอ่ะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนเลย
หมุนหมุน ไม่ต้องร้องก็ได้ไม่ต้องร้องเต้น ไม่เต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวไม่ต้องร้อง
โอเค
ทำท่าให้เหมือน แล้วก็ เฮ้ยทำไมฟันเหลืองจัง
ตบปากเลย ไม่พูดอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่เอานะไอ้นี่พูดฟันเหยินเมื่อกี้ พูดใส่อุ่น
ฟันเหยินเลย
ใครนินทาพี่ วันใหม่มานี่มา ไปดูมันทำไมอีก
เห็นไหม
วันใหม่
แย่ไปแล้วก็ยาดอย
ไปดูมันทำไมอีก หื
เราจำได้ตอนนั้นที่
ไปดูมันทำไมอีก
ว่า อะไรนะแย่แย่ไม่ใช่ ขอยาหน่อย ขอยาแก้ปวดหัวหน่อย
อย่าแก้เป็นเด็กดอกเลยค่ะ นี่เวลามองที่พี่มองที่กล้องนี้เพราะกล้องแทนพี่อยู่
เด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 
เด้เด้เด้
เด
นี่นี่นี่ นี่แหละเพียวไลฟ์ นี่คือช่วงโฆษณา
ทางเหนือกันนั่นแหละคือไหว ฮะยี่ห้อเดียวกันเลยเหรอเนี่ย โอ้ฉันเหมือนกันเน็ตเล่เพียวไลท์ ทำไมสามพี่น้องนี้มันเหมือนกันเลย เอาก็เราเป็นพี่น้องของพี่นัทไง
Run
ไปเร็วไปเร็ว เดเดเดมันทำฝาตกคู่ ฮะมันทำฝาตกคู่ แล้วทีนี้เราจะปิดยังไง
ดีดีวัน ดีดี นี่แหละเพียวไลฟ์ดื่มทุกเวลา
นี่ก็เนสเล่เพียวไลท์นี่คือน้ำแร่เพียวไลท์ดื่มทุกเวลาเถอะ ใช่ ขอร้อง ผิวจะได้สวยงามสดใส ไม่มีสิวเขาเรียกว่าสวยงามพระรามแปดแห่
โอ้ยแล้ว
ก็พูดมากอ่ะ พูดมากจนบ้วนเลยเนี่ย อันนี้รสไอติมเนสเล่ เฮ้ยป๊าป๊าลงมา ป๊าป๊ากลัวผอม ป๊ากลัวอ้วน
มาทำอะไร ฮะเปลี่ยนชื่อแล้ว
พี่โดนัทไปไหนมา
นัดเปลี่ยนชื่อแล้ว
พี่น่าเปลี่ยนชื่อว่าพี่โรตีสายไหม
โอ้โห
โรตีสายไหมโรตีสายไหม
อย่าบูลลี่ผม
คนใช้โรตีสายไหมมานี่หน่อย
อย่าบูลลี่ผม
คนใช้โรตีสายไหมมาเนี่ยตามมา
ไหนอะมีแป้งไหมอะ อยากกินเหรอโรตีสายไหม
อยากกินเหรออยากกินเหรออยากกินเหรออ่ะ
อย่าสาดน้ำนะ
ก็สาดน้ำใส่
เรื่องนี้ต้องขึ้นศาลไหมคะ
อย่าทำ
เรื่องนี้ต้องขึ้นศาลไหมคะ โดนัท ไออุ่นมาเรียก
ไม่ได้มันมากัด เห็นไหมมันดึงออกปั๊บมันมาปุ๊บเลยมันหวงรังมันเห็นนี่มันมีอีกอันนึงนี่ พี่นัททำรังแตก
ขอเล่น ขอเล่น
พี่นัททำรังแตกไปดูดิ
ขอเล่นหน่อย
อะไรพี่นัททำรังมดแดงแตก
แค่รังมดแดงทำไมต้องตะลึงแบบนั้นด้วยอ่ะ
ไม่เห็นน้องทำอะไรอยู่ เอ้าก็แม่ออกกำลังกายแล้วเราก็นั่งดูแม่ วันใหม่ไปใส่แมสนุ่นไปแม่เถอะให้ใส่แมสเราอยู่ข้างๆบ้านแม่
ไปใส่ แม่เป็นอะไร
แม่แม่ไปไหน
กล้องคู่
กล้องดูเลยเหรอกล้องสองกล้องเลย โอ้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 พี่นัทเก่งไงเนาะ
บิดเบอร์ ได้ สวยไหมจ๊ะ หนูก็เก่ง
หนูเก่งเหรอ
หนูเก่ง
ไหนของหนู
หนูได้เร็วมากเลย
ไหนของหนูอ่ะ
ของหนูพัง
อ้าว เล่นยังไงฮูลาฮูปพัง ฮูลาฮูป
น้องเล่นทำพังเลย
อ๋อฮูลาฮูปมันเล่นได้ตั้งนาน
แล้วก็น้องถ้าเป็นยางนี่เล่นได้ทุกวัน
เออ
ถ้าเป็นพลาสติกเล่นไม่ได้ทุกวัน
อ๋อ
เล่นได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็พังแล้ว ซ่อมกันหลายวันมาก ก จะซ่อมได้ ใครคือหลังให้มัน แต่ว่าเป็นไทยใส่กี่ช้อน
สองช้อน
ฮะ
สองช้อนหรือช้อนหนึ่งบางครั้งถ้ามันกากมันก็จะเอาช้อนหนึ่งแต่ว่าถ้ามันไม่กากมันจะเอาสองช้อน ส่วนพี่นัทไม่ใส่สักช้อน
ใส่แต่น้ำตาลเรียกกลัวพริก
พี่นัทใส่น้ำตาลกับน้ำปลา
เผ็ดกว่าพริก เผ็ดกระจอก พอพอ
ขอโทษได้ไหม
พอ
เราต้องทำให้ถึง
May the force be with you <laughs> ตอนนี้เด็กๆที่อยู่รอบๆกลายเป็นเจไดทำมือแบบเมื่อกี้แล้วทำมือแบบเมื่อกี้
ต้องทำให้ถึง38
ทำมือแบบเมื่อกี้ หลับตา หลับตา พลังจงสถิตอยู่กับเจ้าตลอดไป โดยนักกระเด็น เฮ้ย
เอามา ลินเผ็ดไหม
ได้ 2 นาที
ฮะ
อีก2 นาทีเอา
วันใหม่เป็นอะไรนี่
วันใหม่หงอย วันใหม่เป็นอะไร
เดี๋ยว
ใครไปทำอะไรไม่ให้มันไม่
เอาไอ้รูปมันวนไอ้ฟ้าแล้วก็
นี่เหมือนเลย
ไปตัวนึง
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไปในนอนเลย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า อะไรวะ ฮะ อ่ะคนละสองชิ้น จะตกอยู่ที่ไอ้นี่ ที่ใช้ แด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  เป็นตายอะไรจริงจริงโอ้ยนี่ โอ้โหนี่ได้กินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ โอ้โห พี่โดนัท2 นาทีแล้ว
ไม่ครบเลย
ไปทิ้งให้ดีมันไอ จะเรียก ไอลิน ลินลิน
อีกเลยใช่ไหม
ขอก่อนน้องขอร้องขอร้องพี่ขอร้อง
ยู พลังตุ๊กตา
พี่ออกมา
ใช้พลังด้านมืด
แล้วกลายเป็นโปเกบอล
ไม่กลายเป็นดาร์ธเวเดอร์
เหมือนโคโน่ ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
ผมนั่งทำอุป
ที่จะมองนี้ นี่เพื่อชาร์จแบต
รอคำพิพากษา
เออขึ้นศาลแล้ว
นี้ฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ